พากันตั้งใจ ฟังธรรมเทศนาต่อไป ตั้งใจให้ ตรงตั้งใจให้เที่ยง อย่าให้ วอกแวกงอแงงอแขนไปที่ไหน ถ้าอยู่กับที่ จึงจะฟังธรรมเทศนา ได้ความ ธรรมะเป็นของเที่ยงของกลม อยู่กับที่ จึงเรียกว่าฟังธรรม ส่งสายไป ที่อื่นแล้วไม่ได้ฟังธรรม วันนี้จะเทศน์ถึงเรื่อง ความเพียร มีสี่อย่าง เพียรอย่างหนึ่ง เรียกเพียรละบาป ไม่ให้เกิดขึ้นในใจ ตั้งใจรักษาความ ตั้งใจรักษาอะไร ไม่ให้เกิดขึ้นมา เมื่อละได้แล้วก็ ห้ามไม่ให้เกิดขึ้นมาอีก เพียรละบาป อย่างที่สอง เรียกว่าเพียรบำเพ็ญบุญ เมื่อบำเพ็ญบุญขึ้นมาแล้ว ก็ รักษาไว้ ไม่ให้บาปรั่วไหลเข้ามา มีสี่อย่าง เพียรละบาปไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในใจ และรักษาไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นมาอีก เพียรเจริญคุณงามความดีเกิดมีขึ้นแล้วให้รักษาความดีนั้นไว้ความดีนั้นไว้ มีสี่อย่างย่อๆเท่านี้แหละ เมื่อเราทำความเพียรพยายาม อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ได้ชื่อว่า ทำความเพียรอยู่ทุกเมื่อ ละความชั่วนั้นคืออย่างไง มันคิด ในสิ่งที่มันไม่ดี ท่านเรียกว่าบาป บาปคือความไม่ดีนั่นเอง คิดในทางที่ชั่ว คิด อิจฉาริษยา คนอื่น คิดเกลียด คิดโกรธคนอื่น คิดปองร้ายล้างผลาญของคนคนอื่น คิดลักคิดขโมยก็ล้วนแล้วแต่ความชั่วทั้งนั้น อย่าให้เกิดขึ้นมาในใจของตน เมื่อพยายามรักษาไม่ให้ความชั่วนั้นเกิดขึ้นมาอีก เราพยายามละแล้วไม่ให้ความชั่วนั้นเกิดขึ้นมาอีก คันเราละแล้ว จิตใจมันสบายเบิกบาน จิตใจมันแช่มชื่น ตลอดเวลา ความแช่มชื่นของใจนั้น หาอะไรเปรียบปานไม่ได้ ความเยือกเย็น เป็นสุข สุขอันใดจะเสมอด้วยความ ไม่มีบาปไม่ ไม่ไม่มีบาปในใจไม่มีเลย เมื่อเป็นสุขแล้วทำไมคนยังต้องอยากจะทำความชั่ว คือปล่อยตามใจ คนเรานิสัยของคนทั่วไปหมด มันชอบทำชั่วอยู่แล้ว ประพฤติชั่วทำความชั่วมันชอบอยู่แล้ว จิตใจยังได้เศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ขุ่นมัวให้เกิดความเดือดร้อน นั่นแหละนิสัยจิตใจของคนเราเป็นอย่างนั้น แต่พูดกันนักหนาบ่นกันนักหนาว่าเดือดร้อนเป็นทุกข์ ก็เป็นทุกข์เลยสิ ปล่อยตามใจ พระพุทธเจ้าจะไม่ขัดเกลา ใจของเรา ชั่ว จึงเรียกว่าทำความเพียร พยายาม ให้คิดในทางดี ทางบุญทางกุศล ผลักดันให้มันออกไปอย่าให้มันเข้ามาใกล้ จิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ จึงเป็นความสุข สุขอะไรจะสุขเท่าอันนี้ไม่มี มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็เอาเถอะมีวัวควาย มีที่ดินกันเยอะแยะ ไม่ใช่สุข อันนั้นเป็นกองทุกข์มีมากเท่าใดยิ่งทุกข์มาก ไม่เห็นความสุขของคนเรา ไม่ได้ ไม่มีไม่เห็นความสุข นั้นสุขไม่ไม่ปราศจาก กังวลเกี่ยวข้อง มันจะสุขได้อย่างไร ความสุขอะไรเบิกบาน แต่มันจำเป็น คนเรานั้นต้องอยู่กับกองทุกข์ มีเข้าของเงินทองมากมายหลายอย่าง นั่นเข้าใจว่าดี เข้าใจว่าสนุกสบายแท้ที่จริงมันทุกข์นั่นแหละ มันอยู่ด้วยความทุกข์เนี่ย มีเงินมีทองมากมายก็ บริหารรักษา มีที่ดินที่ กว้างขวางใหญ่โตก็ต้องบริหารรักษามีงัวควายก็ต้องรักษา รักษาก็ใครเราจะรักษาก็ตัวผู้เดียวนี่แหละตัวเรานี่แหละเป็นคนรักษา จิตใจของเราก็รักษาไม่ได้แล้วยังไปรักษาของอื่นอีก มันก็ไม่มีความสุขเลยทีอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าหัดละความชั่ว ให้ตั้งอยู่ในความดี ท่านเรียกว่าบุญความดี ความดีเรียกว่าบุญคืออะไร มันหลั่งไหลออกมาความดีนั่น เมื่อความชั่วแล้วตั้งอยู่ในความดี กุศลและบุญอันนั้นมันหลั่งไหลออกมาจากใจนะ อิ่มเอิบอยู่กับใจนะ คิดทางบุญทางกุศล คิดเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ ไม่ให้คุกคีอยู่ด้วยกับกองทุกข์ นั่นเรียกว่า สุขแล้วนะ อิ่มเอิบกับความสุข กับความดีที่ตน ละแล้วนะ นั่นความดีที่ตนรักษาไว้ได้ รวมความแล้วก็ อันเดียวกันนั่นแหละ ละชั่วทำดี เท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ละชั่วทำดีคือว่ารักษาของละชั่วรักษาไม่ให้ชั่วเกิดขึ้นมาทำดีรักษาไม่ให้ ความดีเสื่อมสูญไปมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ นั่นอยู่ที่ใจของเรา ไม่มีไม่มีที่อื่นหรอก เราตั้งใจงดเว้นรักษาศีลเช่นรักษาศีล งดเว้นจากความชั่ว ในสิกขาบทนั้นๆเราตามในที่ท่านพรรณนาตามสิกขาบทนั้น นั่นแหละเราละความชั่ว ไม่ใช่เราไปละทางโน้น ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารไม่ได้ไปละนั่นหรอก ฆ่าสัตว์ไม่ใช่ไปละฆ่าฆ่านั้น มันเกิดจากใจของเรานี่ ใจเราคิดในเบื้องต้นนี่ คิดอยากจะฆ่าอยากจะกินเขานั่น อยากได้เนื้อหนังเข้ามาเป็นเนื้อหนังของเรานั่น คิดเบื้องต้นนี่ เราละตรงนี้ ลักทรัพย์ก็ไม่ใช่ไปลักเอาของใคร มันคิดเอาตรงนี้แล้วเกิดขึ้นมาตรงนี้แหละ คือที่หัวใจ ใจแท้ไม่มี การลักการฆ่าการลักไม่มี มันเกิดขึ้นมาที่หัวใจนี่ต่างหาก ใจเดิมไม่มีอะไรหรอก อาตมาเคยพูดให้ฟังหลายหนแล้ว ใจคือของกลางๆ ไม่ดีไม่ชั่ว อันนั้นแหละใจเดิม แต่มันคิดดีคิดชั่วคิดจะลักขโมย สิ่งของเขาหรือว่าฆ่าสัตว์ชีวิต อันนั้นมันเกิดจากใจนั่นแหละ เรียกว่ามันจรมา กิเลสมันจรมา คือมัน จรเข้ามานั่นเอง แต่เดิมมันไม่มีอะไร มันสว่างไสวอยู่เสมอ ท่านพระองค์ในท่านเทศนา จิตตังวภัสรัง มาคันตุเกกิเลเสหิ จิตเดิมเป็นของผ่องใส อาคันตุกะ คือมันจรมาต่างหากกิเลส แต่ลองดูดิเราคิดอยู่ดิลองคิดดูดีเลย เรานั่งนี่ไม่มีใครมาโกรธเลย ไม่มีเราไม่โกรธใครทั้งหมดทั้งหมด นั่งเฉยๆนี่ ไม่มีโกรธเลย แต่ความโกรธนั้นมันจรมาต่างหากมันจะโกรธใครก็โกรธขึ้นมาที่นี่ มันจรมาเกิดขึ้นมาที่ใจนี่นะ ทำให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมอง นั่นเรียกว่าใจเดิม ลองคิดดูดิลองคิดคร่าวๆลองดูก็ได้ ถ้าเมื่อถึงใจเดิมจะได้ความสุขไหม รับรองว่าทุกคนต้องสุข คือมันเฉยๆ ถ้าคิดดีคิดชั่วแล้วมันก็เป็นเป็นจิตไปแล้วคราวนี้ ไม่ใช่ใจ มันเลยกลายเป็นจิตไป ละจิตนั่นดิละคิดชั่วอะไรนี่ จึงว่า ไม่ทำบาป ละการทำบาปที่ทำบาปลงไป แล้วรักษาไม่ให้บาปเกิดขึ้นมาอีก ให้มันกลางๆอยู่นั่นแหละ กลางๆแล้วมันก็ เมื่อมันเป็นบุญเกิดขึ้นมานะการที่ทำเช่นนั้นได้ที่ว่าเกิดบุญขึ้นมาแล้วนะ รักษาบุญทุกกุศลนั้นนะบุญนั้นนะ ให้อยู่เฉยๆให้เป็นกลางๆนั้นอยู่ต่อไป นั่นเรียกว่าภาวนา ภาวนานี่ใครๆทำได้หมดทุกคน ไม่ใช่แต่พระแต่เจ้า ไม่ใช่อยู่วัดอยู่วาอย่างเดียว อยู่บ้านอยู่ช่องก็ได้ ฆราวาสก็ได้ใครทำก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำทุกคน ให้มี การละชั่วทำดีทำดีนี่อยู่ทุกคน เพราะจิตใจมัน พัวพันเกี่ยวข้องในเรื่องความชั่ว นิสัยสันดานมันชั่วมาแล้วแต่ก่อนคนเรา มาหัดใหม่หรอกนี่ มาหัดให้ละความชั่วมาหัดขึ้นมาใหม่ๆ ให้มันตั้งอยู่ในคุณงามความ รักษาไว้จะให้เสื่อมสูญไป อันนี้เรียกว่า ทำความเพียร นี่ก็เห็นจะพอแล้วมั้ง เอาละ ภาวนาคือได้แก่ ทำให้เกิดให้มีขึ้น แต่ก่อนมันไม่เคยมี ก็อันอันเดียวนั่นแหละอันที่พูดมานั่นแหละ ความดี ไม่เคยเกิดมีขึ้นมา คือเราตั้งสติกำหนดจิตให้ตั้งนิ่งอยู่ใน จิตอันเดียว ให้ตั้งสติกำหนดจิตอันเดียว อันนี้ไม่เคยมีแต่ก่อน เมื่อตั้งสติกำหนดจิต มันก็มีขึ้นมาแล้วนั่น อันนั้นเรียกว่าภาวนา จะเจริญอานาปานสติก็เอาหรือเจริญพุทโธก็เอา เพื่อล่อให้จิตเข้ามาอยู่ ในที่เดียว มันต้องมีเครื่องล่อถ้ามีเครื่องล่อมันก็ไม่ จิตมันเป็นอย่างนั้น จิตมันส่งสาย ไปทั่วทุกแห่งทุกหน ไม่อยู่กับตัวของเรา จึงนึกเอาพุทโธก็ดี นึกอานาปานสติก็ดี พอนึกตอนนั้นมันก็มาอยู่ กับนั่นแหละ ไม่เคยนึกแต่ก่อนมันก็ไม่ไม่ไม่ทราบไปอยู่ไหน พอนึกแล้วก็ใจมัน จิตมันก็ไม่อยู่กับมันพุทโธหรืออานาปานสตินั่น มาอยู่ในที่นั่นก็ เห็นจิตของตนนะครับ จิตของตนเป็นยังไง มันส่งสายไปไหนก็เห็นรู้เรื่องของมัน คราวนี้จับเอาจิตตัวนั้นแหละ มันมันส่งสายอะไร พุทโธอานาปานสติก็วาง วางหมดเลย มันเรียกว่าภาวนา คือทำให้เกิดให้มีขึ้นในที่นี้แหละ จะเข้าใจเข้ากับหลักที่ว่า สร้างความดีให้เกิดขึ้นมีเรียกว่าภาวนาประทาน สร้างความดีขึ้นมาแล้วก็อนุรักษณาประทานก็รักษาไว้สิ นั่นก็เป็นภาวนาทั้งนั้นเนี่ย ไม่มีพิธีพิตองอะไรมากมายหรอก ที่มีพิธีพิตองมากมายนั้น คือเป็นเครื่องล่อ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็ไม่ขลัง อย่างยกครูยกอะไรต่างๆขันธ์ห้าขันธ์แปด อาราธนาก็ให้ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ขอเข้ามาอยู่ในสันดานของข้าพเจ้านั้นอย่างนี้ อันนั้นเป็นเรื่องเครื่องล่อทั้งนั้น ถ้าหากเข้าใจตรงนี้แล้ว ไม่ต้อง ไม่ทำพิธีอะไรมากมาย ยืนก็เป็นภาวนา นอนก็เป็นภาวนานั่งก็เป็นภาวนา เดินนี่ก็เป็นภาวนาทำงานธุระภาระอะไรของหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเป็นเจริญภาวนาในตัว ไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรมากมาย เห็นพระกรรมฐานแต่ท่านเป็นกรรมฐานนั้นภาวนา นู่นพระธุดงค์นู่นพระกรรมฐานตัวของเราเริ่มไม่เป็นกรรมฐาน เป็นกรรมฐานแต่ท่าน กรรมฐานเนี่ยมีทุกคน กรรมฐานอันหนึ่งภาวนาเป็นอันหนึ่ง กรรมฐานนั่นคือพูดถึงเรื่อง อาการของ อาการที่ อาการไอ้ของกายอาการของวาจา กรรมฐานนั่นเลย กรรมฐานห้า กรรมฐานสามสิบสอง มันเป็นอาการ เกสามาและขาตันโตนั่นเป็นอาการ นี่เรียกกรรมฐาน แต่ไม่ใช่นั่นนั่นเป็นกรรมฐานจริงๆนั่นเป็นเครื่องล่อต่างหาก กรรมฐานจริงๆอยู่ที่ใจต่างหาก สติกำหนดใจอยู่ในที่เดียวแล้วนะนั่นแหละกรรมฐาน นั่นแหละภาวนาให้เกิดขึ้น เหตุนั้นเรียกว่า ใครจะอยู่ไหนอยู่ไหนก็ตามเถิดอยู่ในสภาวะเช่นใดก็ตามเถิด เมื่อทำกรรมฐานแล้ว เมื่อทำภาวนาแล้วก็จะเกิดมีขึ้นมาในตรง ถูกทำคำสอนพระเจ้าทุกประการ เราควรยินดีพอใจเลื่อมใส เมื่อเราทำถูกแล้ว มีในตัวของเราแล้ว พุทธศาสนาตั้งมั่นในตัวของเราหมดทุกคนด้วยกัน ศาสนามันไปไว้ที่อื่น เอาที่ตัวของเรา ตั้งมั่นในตัวของเราครบบริบูรณ์ กลัวแต่คอมมิวนิสต์ เข้ามาศาสนาจะเสื่อมสูญมันจะเสื่อมไปไหน มันตั้งอยู่ในใจของเราแล้วคอมมิวนิสต์มันเข้าไม่เห็นใจหรอกไม่เห็นใจคนหรอก เราเห็นใจเราเอง เราตั้งอยู่ที่ใจของเราเอง มันจะมาทำลายยังไงได้ ขอให้ตั้งมั่นอย่างนี้ขอให้ทำได้อย่างนี้เถอะ ศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง อยู่ในใจของตนทุกเมื่อ อ้าวทำเลย ทำเลย ทำเลย